ช็อต ทางอาจารย์ใช้วิธีไหนในการจำสายแล้วก็ป้องกันความชื้นตัวนี้
ปกติถ้าอยู่ในแมนโฮเนี่ย มันจะต้องเดินในท่อ ก่อน เดินในท่อPVC ดำ ก็คือท่อ XLPE นะครับ หรือไม่ก็เป็นท่อเหล็ก จะเป็นท่อ RFC ท่อหนา หรือท่อหนาปานกลางก็คือ IMC ท่อบางเดินไม่ได้นะ ฉะนั้นมันจะต้องเดินในท่อ จะเป็นท่อโลหะหรืออโลหะก็ได้ ถ้าเดินตรงๆเลยเนี่ย ลากมาเลยเนี่ย อย่างที่บอกมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องรอยต่อ ถ้าสายเส้นนี้ไม่ต่อเลยก็คือมุดจากหัวท้ายลงข้างล่างแล้วก็ไปโผล่ ถึงต้นเสาเลย มันก็จะไม่มีรอยต่อ มันก็สามารถแช่น้ำได้ สาย XLPE นะครับ ที่บอกว่าฝังดินได้ มันก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าระหว่างทางมีจุดต่อ ตรงจุดต่อเนี่ย ผู้รับเหมาก็จะใช้เทปพาราไลน์ แต่การใช้เทปพาราไลน์อย่างที่บอกใช้งานนานไปความร้อนสายไฟประเภทนี้เป็นสายส่งกำลังอยู่แล้ว มันต้องร้อน ร้อนมันก็ขยายตัว วัสดุที่เป็นละลายเทปพาราไลน์ก็แล้วแต่ น้ำมันก็จะเข้า เพราะมันไม่ได้มีไอน้ำมันแช่ในน้ำ ถ้าฝังดินนะครับ เรื่องการแช่น้ำต้องยอมรับว่าต้องแช่ ไม่มีวันต้องแห้ง เพราะว่าผมไม่เคยเห็นบ่อที่ไหนมันแห้ง น้อยมากที่จะแห้ง เว้นแต่ที่ตรงนั้นมันเป็นที่ดอน หรืออาคารเราอยู่ในระหว่างดอน ส่วนใหญ่เราขุดลงไปอีก มันก็ต้องเป็นพื้นที่ที่ต่ำ ฉะนั้นโอกาสแห้งน้อย ฉะนั้นตอนแรกเนี่ย ถ้าเขาเดินหัวท้ายไม่ให้มีรอยต่อ มันจะแช่น้ำได้ อย่างน้อย10 ปีขึ้น แต่ถ้ามันต่อ ไม่รู้ว่ามันต่อตอนไหน หรือว่ามันขาด หรือมันช็อต ผมไม่ทราบ จะต้องถ้าต่อแล้ว เทปพาราไลน์ maintenance ถึงรอบนี้แล้วกัน
รับโทรศัพท์
รอบตอนที่ผลลัพธ์ผมไม่รู้
ทำไม
ถึงรอบตอนที่เราจะ maintenance
เข้ามาเข้ารับการ
เราเทปพาราไลน์
ใช่ครับ
เราจำเป็นจะต้องเดินท่อสวมเข้าไป
คือนี่ผมนิสัยทำไมพูดอย่างนั้น
แล้วพี่พูดกับหนูว่ายังไง
ใช้ท่อ
ไม่
พี่พูด
หนา
พูดไง
กับพี่พูดกับหนูว่ายังไง
คือท่อ RFC
หนูเลยอารมณ์เสียเกินไปพี่เลยหยอก
หรือไม่ก็ท่อหนาปานกลาง
ไม่ได้หยอก
เข้าใจป่ะ
ท่อ IMC
ค่ะหนูไม่ได้หยอก
สวมเข้าไป
เอาทำไม
เป็น PE ได้ไหมครับ
จะเอายังไงว่ามา
หนูบอกว่าพี่มาเขียนใบลา
PE PVC หลวมก็ไม่น่าจะได้
ก็เอามาสิเวลา
แล้วพี่พูดกับหนูว่ายังไง
ไม่ดี มันจะแตกเปล่า
ก็ยังไม่เข้าไง
PE แบบเดิน
แล้วหนูไม่ได้เหรอคะ
ก็ใช่ไง
ขอเชิญชวน
ประปา
เชิญพบก็พบได้
ไม่ดี
แล้วทำไมพี่ไม่เข้ามาพบล่ะคะ
อันนั้นมันใช้กับน้ำอยากให้ใช้ที่สำหรับท่อ
นี่ นิสัยมันก็อย่างนี้
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ไฟคือมันอาจจะแพง ท่อตัวที่เป็นอโลหะเขาเรียก ท่อ HDPE ที่ส่วนใหญ่จะใช้กับงานการไฟฟ้า
โอ้
ตัวนั้นจะค่อนข้างแพงแล้วก็ ลงทุนสูง ผมก็เลยอยากจะแนะนำให้เป็นท่อเหล็กซะ
เข้าไม่ทัน
มีปัญหาอยู่ที่ว่าในท่อเมนโฮนเนี่ย
ผมไม่อะไรนะ
เขาทำรูไว้เล็ก
อ๋อ
ไม่สามารถใส่ได้
ถ้าเดินไม่ได้หรือรื้อไม่ได้
มาเอาไงก็ว่ามา
ให้ตัดสินใจ
แล้วพี่จะเอายังไงอะคะ
ก็ลาตามระเบียบไง
เปลี่ยน
มันเหตุสุดวิสัยพี่ก็อารมณ์เสียในถนนเหมือนกันนะ เพราะรถมันติด
แล้วหนูก็ไม่ได้ว่า
เปลี่ยนสายไฟ
หน้าดู
อะไร
ถ้าระยะทาง
หนูก็มาตามปกติ
จำเป็นต้องเปลี่ยน
หนูก็ทำตามหน้าที่
ก็โทรตามก็ดีอยู่แล้ว
คือเปลี่ยนเอาขึ้นข้างบน
แล้วยังไงล่ะคะ
ก็คือวางลงพื้นก็ได้
ก็ต้องรอเบรกไงมันช้าก็เลยก็รอ
เพราะถ้าเรา ไม่รู้ว่าเรา
ก็เดี๋ยวให้
ก็
สามารถ
เข้าตามจังหวะ
ขอแค่เข้าพบตอนนี้
วางเสาไฟฟ้าไว้ได้ไหมวางแหลกนะครับที่พูด
ก็มันไม่มี
พี่
ถึง
ปัญหา
จะอารมณ์เสียกับหนูทำไมหนูทำอะไรผิด
เราจะติดแหลกจะติด แหลกกี่ต้นกว่าจะไปถึง
ก็หนูอารมณ์ไม่ดี
หนูก็รู้ว่าพี่เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ปลายทางผมไม่รู้ระยะทางเท่าไหร่
ก็ใช่แต่อย่าตอบสนองอย่างนี้
ถ้าระยะทางเป็นกิโลก็ปักเสาตั้งหลายต้น
แล้วพี่พูดกับหนูว่ายังไงก่อน
ก็ยังไม่เข้าไง
ตอนนี้ตั้งที่ตั้งเปลี่ยนเลยก็คือระยะทางประมาณ300
แล้วพี่พูดว่าอะไร
เมตรเอา
ก็ แค่ถามว่าจะ
ปักเสาพาดสายขึ้นข้างบน
ลาออกหรืออะไร
300 เมตรถ้ามันติดปัญหาเรื่องภูมิทัศน์ ก็ไม่ควรปักเสาถูกไหม
ทำตามหน้าที่สิ
เวลาเราทำวางแผน
หน้าที่หนูไง
ก็ใช่ไง
โครงการ เราจะต้องบอกนายว่าเราต้อง
ทำไม
ถ้าจะเอาฝั่งดินขึ้นมา
หนูไม่ได้ทำไมหนูก็ทำตาม
แล้วถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเอง
เราจะต้องทำวิธีนี้ต้องมีเสามีอะไร
พี่
แต่ถ้ามันมีทางเลือกให้เขาดูถ้าปักเสา
นั่นแหละสิผมว่าถ้า
พี่
ต้อง
อย่างนี้
อย่ากวน
ใช้
มัน
ประสาทหนูเลย
THW นะครับ
เอา
ซื้อแหลกตามจำนวนต้น
คนเราอะมันมีสิทธิ์ที่จะลา
ซื้อหัวงูเห่าที่
เข้าใจ
กัน
บอกเป็นค้างแค
ค่ะ หนู
ผมก็
ปตัว
ก็โทร
บอกน้อง
นั้นนะครับ
ตาม
มาแล้วผมบอกน้องมาแล้วผมเข้าช้า
หัวท้าย
พี่จำนงไม่ได้รับผิดชอบ
เพื่อที่ปัญหา
ไม่ได้
โครงการ
ตรงนี้เราจะไม่ต้องเปลี่ยนสายไฟในปีหน้า
รับผิดชอบแต่ผมเป็นเพื่อนกันผมก็ต้องบอกเขา
เพราะนี่
แล้วพี่จำนงไม่ได้โทรมา
แต่เขาก็
มันซ่อมทุกปี
บอกหนูเลยคะ
ก็ไม่เป็นไร
ช็อตทุกปี
หนูก็โทรตามพี่
ก็ถือว่าผมเดี๋ยว
แต่ถ้าเขาขึ้นเนี่ยอ
โดยตรง
ผมก็บอกว่าผมเข้าหลังเบรกได้ไหมเขาบอกว่าตามกติกาก็ไม่ติดปัญหากันก็ได้
ย่างน้อย5 ปี 10 ปีไม่มีปัญหาเลย กับการลงทุนประมาณเนี้ย ผมไม่รู้เท่าไหร่
ก็ลาตามระเบียบไปตามชั่วโมงที่ลา
คือ
มันก็
ที่เขื่อนต้นน้ำบางปะกงเนี่ย
พี่พูดตามนั้นไงคะ
ก็ใช่ไงแล้วทำไม
จากอาคารไฟฟ้าไปหา
พี่จะพูดกับหนูว่าไงหนูลาออก
ทำไมไม่เข้า
ตัวเขื่อนเนี่ย
ผมไม่ใช่เด็ก
สายแพ
อะไรนะคะ
ผมก็ไม่ใช่เด็กแต่ว่าใช่ผมก็รู้คุณ
มันเป็นร้อยสายมันมีทั้งสาย
หน้าที่คุณก็อยากจะโทรเข้ามาแหละในการโทรเข้ามาลา
ไฟฟ้ากำลังสาย ไฟฟ้าควบคุม
แต่ว่ามันก็ต้องถามก็ถามว่ามีปัญหาอะไรหรือ
เป็นมัดใหญ่เลย
อ้าวก็หนูก็
เปล่า
นี่การจะไปไล่
โทรถามพี่แล้วคะ
แล้วก็ขู่เหมือนเด็กอ่ะ
หาเนี่ย ทีละสายทีละสายเนี่ย
ทำไมไม่เข้า ตะคอกมาทำไม
งานช้าง
แล้วพอหนูถามพี่ว่าพี่ทำไมไม่เข้าอบรมนะคะ
ผมก็ใช้วิธีนี้
ใช่ผมบอกว่า ยังไม่เข้า
พันเทปละลายพันเทปปกติ
แล้วพี่พูดกับหนูว่าไงนะลาออก
แล้วก็ ประกบด้วยท่อ
ก็พี่พูด
แค่ถามหยอกเข้ามา
PVC
แล้วหนูจะรู้ไหมว่าพี่พูดเล่นหรือ
แค่นั้น
ใช้กาว
จริง
ก็พูดจริงก็พูดได้
อีพ็อกซี่
ไม่เกี่ยวอะค่ะ
หุ้มอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่เกี่ยวนะคะ
แก้ครับ
มันก็
เมื่อเช้า
ทนได้ ระยะหนึ่งอะเนาะ
ส่งน้ำ
พอเวลาสายมันร้อน
ทันทีนะ
ขยายตัว
ก็มันขาดก็คือขาด
หรือมีฮีทพวกอีพ็อกซี่มันก็แตก
ขาดก็คือขาด
ก็ทุกวันนี้เวลา
น้ำก็เข้าอีก
ไม่ผมจะ
มันก็เลยจะแก้ปัญหาตรงนั้นไม่ตก
ไม่เขาจะเอาเรื่องผมก็จะเอาต่างคนต่างเอา
แล้วหนูโทรตามพี่อีกรอบไหม
ฉะนั้นก็ต้องเลือกเอาว่า
เรื่องกันถึงที่สุดแล้วไหม
หนูเอาเรื่องอะไรพี่
จะรื้อขึ้นมา
เอาไหม
แล้ว
หนู
ค่อยๆใส่ระบบเข้าไปอย่างที่บอกถ้าสายเมน
เมื่อเช้านี่อันนี้เป็นเปิดส่วนนะเมื่อเช้าส่วนนะ
ก็ดึงค่อยๆปรับก็ได้ส่วนสาย control อะไรต่างๆมันแก้ไม่ได้ก็
ผ่าน แต่เปิดแล้วนะ อันไม่เปิดแล้วนะ
มันขาดก็คือขาดความผิดมันเป็นสิทธิ์ของพี่นะ
เลยต้อง เอาขึ้นมาข้างบน อย่างที่บอกคือถ้าเป็นงาน maintenance
มันมีทางต้องลาผมก็โทรติดตามก็ถูกอยู่แล้ว
สายสำหรับสาย control มันจะเป็นสาย multi-core เห็นไหม
คือเราสามารถที่จะ
พี่จะสอนอย่างเดียว
สั่งโรงงานได้ว่าเอาขดหนึ่ง300 เมตรไม่มีรอยต่อเลย
ได้ ที่ต้อง
ได้แต่มันหนัก
แล้วก็มันมี
และอุปสรรคในการวางสายเดิน
ที่จะอธิบายอยู่
ใช่ใช่
ที่พูดอย่างเนี้ย
คุณต้อง
ไม่ใช่
คือวางยาวเดียวเนี่ยมันเหมือนติดตั้งใหม่
ทุก
แต่
จริงๆ
คนมีเหตุผล
ถ้ามันต้องมามุดอะไร
อารมณ์ปกติ
ของตัว
ด้วยเนี่ย
ผมอารมณ์ขันนะแต่
เอง
มันต้องใช้เวลาใช้เทคนิค
เจอหน้าคุณแล้วทำให้ผมต้องเสียอารมณ์ขันนะ
จะต้องดึงลากไป
พี่ก็ไม่ต้องมอง
นะ
ตลอดระยะเวลา
หน้าหนูพี่ก็พูดไม่ต้องมองหน้า
พอลากไปครึ่งทางแล้วต้องหาวิธี
ตั้งแต่สิ่งนี้ หนูรบกวนพี่
ทำบ่อใหม่แล้วก็ลากใหม่เพื่อไม่ให้เกิดรอยต่อ
โอ้โห
ถ้าเอาง่ายคือตัดเสร็จแล้วก็
มันมีเหตุผล นี่ไม่ได้มาพักใน
ต่างคนต่างร้อยแล้วก็มาจอยรวมกันแล้วก็พัน
นี่นะเรามาเดินทางมาแต่ว่าปกติเราไม่ได้พัก
มันก็จะเป็นแบบนั้นไป
มันเหตุผลบางครั้งเนี่ยต้องถนนหรืออะไรก็ตาม
ในงานครั้งแรก ก็ถือว่ามาช่วยกันดูตรงนี้ว่า
ไอ้แค่ก็แค่ ก็ลาก็ลาได้
ถ้าพี่ตรวจรับแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้เบรกแล้วเดี๋ยวเบรกก็เข้ามา
ตรวจรับตอนแรกอะผ่านแต่พอเวลานานไปแล้ว maintenance ตอนข้างหลังจะโดนบ่น ไอ้ที่โอ้มาต่อสายใต้ดินกัน แต่ต่อโดยถูกหลักก็ว่าเถอะแต่มันมีรอยต่อ
ไม่เป็นไรถูกเบรกก่อน
ค่ะ
นะครับ
คือมันเสียเวลา
คือถ้าลากทีเดียวยาวทีเดียว
เรา
ในกรณีการติดตั้งครั้งแรกโอเคจบแต่พอถ้ามันจะทำใหม่
ต้องเข้าตามตลอดเวลาแต่ว่ามาไม่มาก็ลาอยู่แล้ว ก็ลาอยู่
จะลากเนี่ยถามว่าทำได้ไหมได้แต่ใช้แรงงานเยอะหน่อย พอลากทีเดียว300 เมตรมันต้องพักแล้วก็ต้องหาจุด
ไม่ไม่ มัน
ลากขึ้นใหม่ลงใหม่
ข้อผูกข้อกันข้อมันก็เสียอารมณ์เปล่าๆบางทีเราดูเหมือน
ก็เป็นงานค้าง เฉพาะเส้นเดียว แล้วเดี๋ยวไหนจะมี สายย่อยอีก คือผมอยากให้แยกเป็นช่วงๆเลยสาย power เนี่ยทำก่อนอาจจะเอาขึ้นบนดิน แล้วก็ใส่ท่อเหล็ก วางไว้กับข้างๆทางก็ได้ แล้วก็เดิน
โทรไปบอกพี่บอย
C แคมรันไว้ นะครับแล้วก็ power ไม่ให้มีปัญหาแล้ว power ไม่มีการช็อตแล้วเหลือแต่ระบบ control สาย control ต่างๆถ้าตัวไหนมีปัญหาค่อยมาแก้ไล่แก้อย่างที่ว่า มีโอกาสก็จับมันขึ้นจากดินขึ้นมา เพราะถ้าตอนแรกถ้าติดตั้ง PB ฝังดินตั้งแต่แรกไม่ดีเนี่ย ปัญหาจะเยอะแล้วก็ยาวแล้วแก้ยาก อันนี้ก็คงต้องค่อยๆเขาเรียกค่อยๆจับประเด็นปัญหาแก้ขึ้นมาข้างบน ถ้าวางใหม่หมด ถ้ามีงบมีอะไรอาจจะต้องรื้อ แล้วก็วางใหม่แบบเดิมก็ได้ใช้ขนาดสายเดิมแบบเดิมแต่มีเงินนะต้องลงทีเดียวเลยแล้วก็รื้อทุกอย่างขึ้นมาให้หมด แล้วฝังดินลงไปใหม่อันนั้นจะอยู่ยาวถ้าคุณติดตั้งใน PB เดินทีเดียวเลยหัวท้ายแล้วก็แช่ไป แช่ได้10 ปีครับน้ำเพราะว่าสายพวกนี้มัน เราเดินในแมนโฮลแล้วถ้าไม่มีรอยต่อจะอยู่ยาว เว้นแต่แมคโคร ไปขุดอีกรอบแล้วกันปัญหานี้ก็จะเกิด แต่ถ้ามันมีการต่อระหว่างทางคือง่ายเลยติดตั้งเร็วสะดวก แล้วก็ใช้เทปละลายตามข้อกำหนดมันอันนั้นก็ถูกแต่ ปัญหามันจะเกิดในระยะยาว เดี๋ยวเรามีเบรกเนาะ
ขอข้อครับ
ใครมีคำถามอีกไหมครับ เชิญครับ
ครับ ขอเรียนท่านวิทยากรนะครับก็ คือผม เป็นฝ่ายช่างกลนนทบุรีนะครับ
ครับ
ที่นนทบุรีเนี่ยมีปัญหาคือ การโดนลักขโมยสายไฟบ่อยสายไฟเครื่องสูบน้ำครับ
อ๋อ
เดิน บางที่เนี่ย ขโมยแล้วขโมยอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆครั้ง ก็เลยจะถามดูว่าเห็นสาย NYY ครับสาย NYY นี่ปกติ ที่ผมไปสอบถามแล้วเมตรหนึ่งประมาณเกือบ400ถึง5ประมาณ400 บาท
ครับ
ก็เคยคิดกันว่าถ้าเกิดทำยังไงถึงจะป้องกันขโมยได้ เมื่อกี้เห็นสาย NYY สามารถที่จะฝังดินได้ ของผมเคย ร้อยท่อมันก็ตัดท่อแล้วขโมยมาแล้ว เดินบนอากาศ ระหว่างเสาต่อเสา มันก็ปีนแล้วก็ไปตัดมาแล้ว ผมก็เลยจะถามว่าถ้าเกิด เดี๋ยวขอโทษครับ ถ้าเกิดใช้ลักษณะที่ว่า เราโบกปูนทับเลยเนี่ยสาย NYY มันจะสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมครับมันจะปลอดภัยไหม ถ้าเราโบกปูนทับไปเลยเพราะว่าร้อยท่อโบกปูนเดี๋ยวมันก็ตัดหัวตัดท้ายลากไปอีกถ้าเกิดเราจะโบกปูนทับเนี่ยมันจะ มีความปลอดภัยแล้วมันเป็นอันตรายไหมครับ
เออ ไอ ปัญหานี้ก็เหมือนเขาบอก คือแก้ได้นะครับแต่เวลาเราโบกปูนอะไรเนี่ย เออ มันสามารถที่จะล็อกไว้ไม่ให้มันเคลื่อนที่ได้คือเราทำเขาเรียกอะไรอะ ทำตัวล็อกหัวล็อกสายไฟที่เรามีอยู่แต่ระหว่างทางเราอาจจะต้องอย่างที่บอกฝังดินได้ก็ฝัง แต่ในเบื้องต้นเนี่ยที่เห็นว่างาน สถานีสูบน้ำที่เดินลอยเนี่ย มันสามารถที่ maintenance ง่าย จุดประสงค์ตอนแรกคือ maintenance ง่ายแล้วก็ สามารถที่จะตรวจสอบ ไอ การทำงานหรือว่าการต่อสายไฟได้ง่ายถ้าฝังดินเนี่ยพอฝังยาวแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันต้องเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เพราะมันจะติดใต้ดินหมดเลยนะครับ การป้องกันในที่นี้ก็ ถ้าเป็นในสถานที่ที่มันเสี่ยง ก็อาจจะต้องทำอย่างที่คำถามตั้งไว้คือ ขโมยมากแต่ต้องฝังแล้วก็โบกปูนทับเลยไม่ให้มีการ ขโมยได้ หรือถ้าตัดจริงๆก็ตัด ตั้งแต่บนดินขึ้นมาแล้วก็ใต้ดินก็เอาอะไรไม่ได้ อันนี้ก็อาจจะเป็น เฉพาะจุดไป นะครับ อันนี้ทำได้ก่อนฝังก็อาจจะมีการ ทำตาม ข้อกำหนดนิดนึง อาจจะต้องมีทรายรอง ทรายกบ พอกบแล้วค่อย วางคอนกรีต หรือว่าเทปูนทับ ตัวนี้ก็จะอาจจะช่วยได้ ไม่แนะนำให้ทำทุกแห่งนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันขโมย อยากให้ว่าถ้าเป็นเฉพาะจุดที่มันเสี่ยงแล้วค่อยทำ อันนี้อาจจะป้องกัน ครับ ส่วนวิธีอื่นก็ ดูจะเป็นการแก้ไขปลายเหตุอย่างติดกล้องวงจรหรือว่าติดสัญญาณอะไรก็แล้วแต่ คือช่าง หรือว่าผู้ที่จะมาเอายืมไปใช้งานก่อน มันคงมีความรู้อ่ะ มันไม่อยากให้ลูกออกมันก็ต้องตัดออกก่อน หรือถ้ามีไฟมันก็คงตัดไฟออกก่อน พวกนี้พวกที่มายืมเนี่ยต้องยอมรับว่ามีความรู้นะครับ เรื่องไฟฟ้าเนี่ย ไม่งั้นถ้าไม่มีเขาก็ดูดตายไปหมดแล้ว อันนั้นก็แนะนำให้เป็นเทสไปว่าตรงไหนที่มันเสี่ยงแล้วก็อาจจะต้องใช้วิธีที่ว่า แต่เวลาติดตั้งใต้ดินก็ ให้ติดตั้ง ตามวิธีการที่เป็นก็คือว่ามีทรายรองทรายกบแล้วก็ เทปูน จริงๆเทปูน หนาอย่างน้อย 5 เซน ไม่จำเป็นต้อง 10 เซนนะครับ ตลอดระยะแนวนะครับ ก็จะช่วยเรื่องการ ขุดขโมยตัวนี้ไปได้นะครับ มีคำถามเรื่องสายไฟไหมครับ
อยากแนะนำงั้นเลยครับทางผมเนี่ยจะใช้วิธีนี้จุดหัวจุดท้ายเนี่ย หล่อโบกปูนขึ้นมา ปลายสายหัวสายกับปลายสายจะใช้วิธีร้อยท่อเหล็ก6 เมตรเลยขึ้นไปเลย6 เมตร 4 เมตรแล้วก็ใช้หัวงูเห่า ต่อขึ้นไปข้างบนแล้วใช้สาย THWA เพราะอลูมิเนียมมันถูก มันไม่รักกัน แต่ถ้าเป็น THW สายทองแดงธรรมดาจะรัก
คือสาย THWA เนี่ยต้องยอมรับว่ามาใช้แทนได้ไม่ได้ แต่ คุณสมบัติมันที่มันถูกกว่าเนี่ย เนื่องจากว่ามันรับกระแสได้ครึ่งเดียว สมมุติเราใช้สายเบอร์ 10 นะครับ เป็นทองแดง เวลาเราใช้สาย THWA อลูมิเนียมเนี่ย พี่ต้องใช้สายเบอร์ 20 หรือ 25 ต้องโตไปอีก2เบอร์ มันถึงรับกระแสเท่าเดิมได้ ถ้าพี่เอาสายเบอร์10ทองแดง นะครับแล้วเปลี่ยนไปใช้สายอลูมิเนียมเบอร์10เดิมเนี่ย สายอลูมิเนียมไหม้เลยเพราะมันรับกระแสไฟไอตัว10ไม่ได้ไม่เท่าทองแดง ฉะนั้นพี่ต้องเบิ้ลสายไปอีกพอสายมันโตขึ้น ราคามันก็จะแพงขึ้นมันก็จะไปใกล้ๆกัน แต่ข้อจำกัดมันคือถ้าเป็นสายทองแดงเวลาท่าน ดึง rack ท่านดึง rack ได้30เมตร ตก2ช้างนิดหน่อย แต่ถ้าพี่เอาทองอลูมิเนียมขึ้นอลูมิเนียมท่านต้องเพิ่มขนาดเป็น2เท่าแล้ว เวลาท่านดึง rack ท่านดึง30เมตรไม่ได้ต่อครั้ง ดึงได้ครั้งละ10เมตรท่านต้องมีเสาถี่ๆเพราะอลูมิเนียมมันหักง่าย ข้อจำกัด2ข้อเนี่ยมันเลยทำให้ พี่ต้องลงทุนเนี่ยเสาเพิ่มขึ้นอีก กับขนาดสายต้องเพิ่มขึ้นอีกเพื่อให้รับกระแสเท่าเดิมกับที่ว่ามันจะขโมยหรือไม่ขโมยนะ แต่อลูมิเนียมก็ขายได้ผมบอกพี่ได้ เพียงแต่มันเอาง่ายฉะนั้น การเปลี่ยนสายทองแดงเป็นอลูมิเนียมเนี่ยได้แต่ต้องคิดให้ หลายๆด้านมากขึ้นตามที่ผมว่าคือสายต้องเพิ่มขนาดเพื่อให้รับกระแสเท่าเดิม2เบอร์หรือ3เบอร์ไม่ทราบต้องไปดูตารางผมมีตารางเปิดดูได้ แล้วก็ support ต้องเพิ่มถี่กว่าเดิม จาก30เมตรท่านต้องเพิ่มเลยมันต้องทำ support ทุกๆ10เมตร ไม่งั้นมันจะหักเลยอ่ะ สายอลูมิเนียมมันจะหักใน มันจะช็อต ปัญหาจะตามมาอีก ฉะนั้นต้องวาง support ที่ถี่ดังนั้นค่าลงทุนใน support ก็จะพบ อาจจะกลับมาที่สายทองแดงเหมือนเดิมแต่มันไม่รู้ มันจะกันขโมยหรือเปล่าเพราะมันก็ตัดแล้วก็ขายได้อยู่ดี แต่ราคาทองอลูมิเนียมอาจจะถูกกว่าตอนนี้ปัจจุบัน ฉะนั้นของพี่นี่ถ้าจะเอาลงดิน แล้วขึ้นมาบางส่วนผมเห็นด้วย แต่คือทั้งขึ้นทั้งลงเดี๋ยวก็จะเกิดปัญหาเรื่อง ภูมิภาคหรือลักษณะ ความสวยงามของโครงการอีกทั้งขึ้นทั้งมุดเดี๋ยวก็มุดทำไมสักพักก็มุดทำไมสักพักก็ขึ้นอะไรเนี่ยต้องชี้แจงให้ผู้บริหารเข้าใจก่อนที่จะทำออกมาพอทำมาไม่น่าให้เงินมาทำอะไรเงี้ย ทำทำไมไม่รู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะโดนตำหนิในการเสนอความเห็นเราควรจะเสนอทางเลือกเลยคือ ของงบเต็มที่เลย หรือข้างล่างทั้งหมดทำใหม่ติดตั้งใหม่ทั้งหมดแล้วก็ ไม่ให้มีรอยต่อในระยะ300เมตรเลยหรือเอาขึ้นข้างบน ใช้เงินลดลงหน่อยแต่ไม่สวยงาม แต่ใช้ได้ยาวไม่มีปัญหาในแต่ละปี อะไรอย่างเงี้ยหรือ เอาถูกๆมีตังค์น้อย ไม่ค่อยมีงบ ตรงไหนเสียก็เอาขึ้นตรงไหนไม่เสียก็ให้มุดเหมือนเดิมอันนี้ก็แก้ไปปีต่อปี ปัญหาก็จะ ทำเป็นเหมือน ช้อยให้ผู้บริหารเลือกว่าเอาวิธีไหนครับเราเสนอไปหมด อย่างนี้เป็นทางออกที่ดีครับ เดี๋ยวเห็นผู้จัดให้เบรก ก่อนไหมครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อช่วงหลังก็จะมีเรื่องค่าไฟเรื่องหม้อแปลงอะไร นะครับ เดี๋ยวมันมีโจทย์นิดนึง เดี๋ยวเราจะมาที่หม้อแปลงนะครับขึ้นมาแล้วเราก็ จะมีเรื่องของค่าไฟในช่วงบ่าย นะครับ ก็ภาคบ่ายชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามา เพิ่มเนื้อหาในส่วนที่ยังขาดช่วงเช้านี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ ตั้งใจฟังแล้วก็มีคำถามมีการ ภาคบ่ายเราคิดว่าคงจะ แจกของให้หมดรางวัลใหญ่ของผมตอนนี้ก็จะเป็น power bank 2 ชุดนะครับแล้วก็มี นาฬิกา แผ่นเก็บนามบัตรให้ท่าน สัก 3-4 รางวัลแล้วก็เป็นปากกา นะครับ 2 กระเป๋านะครับ ก็ ใครไม่มีคำถามตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราเข้ามาแล้วคุยกันอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณครับ